แล้วส่วนของ 86 ล่ะ ที่บอกว่าจะสร้างใหม่ในบ้านเรา
ครับก็มีโปรเจกต์ใหม่สำหรับ D1 ปีหน้าก็จะทำ GR86 ครอบครัวก็ book คอร์สแบบเป็นเรียนขับรถเกียร์ธรรมดาก่อนก็ซ้อมแค่3วันหลังจากนั้นก็ช่วงนั้นก็ต้องบินไปเชียงใหม่ตลอดเพราะรถกับสนามก็อยู่ที่เชียงใหม่ก็ได้ไปฝึกแบบออกตัวรถพวกแบบรถ drift ประมาณตอนนั้นขับ Cefiro แรงม้าอยู่ที่ประมาณ200-300
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BoxZa Racing ผมเตอร์ Boxza นะฮะสำหรับ episode นี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของรายการ Racing People นะครับผม ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยบอกเลยว่า Exclusive แบบสุดๆนะฮะผมกำลังจะพาไปนะฮะบุกบ้านเลยดีกว่านะฮะบุกบ้านน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นนักแข่ง drift นะฮะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวเนี่ยผมและทีมงานกำลังเดินทางไปนะฮะเมื่อกี้เขาส่ง message มาแล้วก็บอกเขาพร้อมแล้วนะครับผมเขาจะเป็นใครแล้วเขาจะเจ๋งแค่ไหน ไปพร้อมกันนะ ครับแล้วแขกรับเชิญใน Racing People ของเราใน episode นี้นะฮะได้อยู่ข้างๆผมแล้วหมิงหมิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นหนุ่มน้อยมหัศจรรย์นะครับในวงการ drift นะทั้งวงการ drift และวงการโปโลด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาบุกถึงบ้านเลย
ครับ
<laughs> นะฮะ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยติดตามในวงการ drift นะไม่ว่าจะเป็นในรายการในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะ D1 นะฮะ
D1 ครับแล้วก็ญี่ปุ่นก็จะมีเป็น Formula Drift Japan
Formula Drift Japan ที่หมิงหมิงและหลิงหลิงเข้าไปไปทำการแข่งขัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ทราบเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของหมิงหมิงในการเล่น drift
ครับ
นะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ให้หมิงหมิงอธิบายหน่อยว่ามันเริ่มเข้ามาในวงการ drift ยังไงหรือว่ามีความชื่นชอบในมอเตอร์สปอร์ตได้ยังไงครับ
ครับก็ช่วงแรกๆรู้สึกว่าประมาณปี 2012 หรือ 2013 คือทุกครั้งที่มีการแข่ง drift อะครับที่พัทยาเพราะบ้านอยู่ที่พัทยาครอบครัวก็จะพาไปดูตลอดครับก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากแล้วก็จนถึงปี 2000 ประมาณ 19อาเขาก็เป็นนักแข่งอยู่แล้วอะครับแล้วก็เขาก็ได้เริ่ม drift ก่อนเราแล้ว มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ชวนเราเหมือนไปนั่งก่อนนะครับ เราก็รู้สึกชอบก็จุดเริ่มต้นก็ตรงนั้นแหละครับ
ก็คือตอนนั้นนี่อายุได้สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นประมาณ14ครับที่นั่งรถ drift ครั้งแรก
ส่วนตัวก็คือคุณอาก็พาพี่สาวไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับช่วงนั้นก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าผมเคยเห็นในโซเชียลที่คุณถ่ายคู่กับพี่ดาวิเดของผม
ใช่
ตัวยังนิดเดียวอยู่เลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ช่วงนั้นก็น่าจะ 2012
นะครับแล้วเริ่มที่จะ หัดขับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
หัดขับก็หลังจากไปนั่งรถ drift ใช่ไหมครับก็ครอบครัวเขาก็ book คอร์สแบบเป็นเรียนขับรถเกียร์ธรรมดาก่อนก็ซ้อมแค่3วันหลังจากนั้นก็ช่วงนั้นก็ต้องบินไปเชียงใหม่ตลอดเพราะรถกับสนามก็อยู่ที่เชียงใหม่ก็ได้ไปฝึกแบบออกตัวรถพวกแบบรถ drift ประมาณตอนนั้นขับ Cefiro แรงม้าอยู่ที่ประมาณ200-300ช้าๆเลยครับ
ก็คือตอนนั้นก็คือเพิ่งหัดขับเกียร์ธรรมดาได้3 วัน
3วันครับแล้วก็ไปเลย
เกียร์ธรรมดานี่คือในรถแข่งหรือว่าที่เป็นรถบ้านครับ
รถบ้านครับเป็นแบบพวกกระบะ
นะก็คือเพิ่งหัดขับเกียร์ธรรมดาพอขับปุ๊บเป็นได้3 วันก็คือหัด drift เลย
หัด drift เลยครับแล้วก็ช่วงนั้นคือมันมีการแข่งขัน รู้สึกว่าจะเป็นรายการ Underground Drift ที่จันทบุรีก่อนหน้านั้นคือมีเวลาซ้อมแค่แบบ2อาทิตย์คือประมาณ10กว่าวันเต็มๆอะครับและหลังจากนั้นก็ไปลงแข่งครั้งแรกเลยกับพี่สาว
ตอนนั้นก็คือใช้เป็น body อะไรครับ
Cefiro ครับรู้สึกว่าเครื่องน่าจะเป็นเครื่อง 3J ครับ
นะครับแล้ว day one ล่ะสำหรับการแข่งขันเป็นยังไงบ้างความ รู้สึก
Day 1คือช่วงนั้นมันมีคลาสเรียกว่า New Gen คือมือใหม่คือจะวิ่งคนเดียวอย่างเดียวครับแล้วก็ใช่ครับตอนนั้นมีวิ่งแค่ New Gen ก็ผลงานก็เข้าถึงแค่ top 8ครับ
ก็ถือว่าเข้าลึกนะ
ก็โอเคอยู่ครับสำหรับครั้งแรก
แล้วรู้สึกมีความตื่นเต้นประหม่าบ้างไหมครับ
ก็มากครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราซ้อมแบบเต็มที่แบบ10กว่าวันนี้คือซ้อมทุกวันแล้วก็พอได้ top 8ก็รู้สึกดีใจครับ
ก็เริ่มมีการ battle
Battle นี้จะ ปีถัดไปครับคือปี 2020
ก็คือ New Gen ในปีนั้นคืออาจจะยังไม่มีการ battle
ใช่ครับแล้วก็ปี
ใช่ไหมครับ
2020 ก็ได้มีการเปลี่ยนรถ body ใหม่ก็เป็น 200 SX ที่ใช้แข่งอยู่ทุกวันนี้ครับ
นะที่เป็นลายกันดั้ม
ครับใช่
นะแล้วเห็นคุณก็เริ่มเฉิดฉายขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับแล้วจุด peak ของคุณล่ะมันอยู่ในช่วงไหนครับช่วงประมาณปีไหน
จุด peak ก็คิดว่า 2020 นี้ก็คือเริ่มมีผลงานครับก็ได้ลง class C ก็คือวิ่ง2คันก็ได้แชมป์ประจำปี class C แล้วก็ class B ได้ที่2ครับรองแชมป์ส่วนปี 2021 ก็แชมป์ประจำปี class C แล้วก็ class B ครับ
ก็ถือว่านะเริ่มฉายแววขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วสำหรับโค้ชล่ะคุณมีโค้ชผู้ฝึกสอนไหมครับ
โค้ชก็ตอนนี้ก็จะเป็นพี่เดย์ครับ
ก็คือพี่ดาวิเดโรยโก้ของเรานั่นเอง
ครับ
นะพี่เดย์เขาได้แนะนำอะไรบ้างครับส่วนใหญ่
โห พี่เดย์เป็นคนที่แบบแนะนำการขับได้แบบเป็นสไตล์ที่แบบดุดันแล้วก็เป็นคนที่แบบ หาจุด ได้ดีมากส่วนที่เราทำผิดอะครับใช่ก็คิดว่าเขาเป็นครูสอนที่แบบเป็นคนตรงๆแล้วก็เก่งมากครับ
นะก็ระดับหัวแถวของประเทศ
ใช่ครับ
นะครับสำหรับพี่ดาวิเดนะฮะ ก็เห็นพัฒนาการของหมิงหมิงมาเรื่อยๆจน มาปีหลังๆก็คือเห็นขึ้นโพเดียมตลอด
ครับปี 2023 ก็มีรายการแข่ง D1 ก็รู้สึกว่าขึ้น ทั้ง 6 สนามขึ้นโพเดียม 1 รอบครับ ส่วนปี 2024 ก็เป็นปีที่เรียกได้ว่าผลงานดีสุดครับ ก็ได้แชมป์ประจำปีของ D1 GP Thailand
นะครับที่บุรีรัมย์เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วหมิงหมิงสไตล์การขับขี่ของหมิงหมิงเนี่ยคิดว่าตัวเองอยู่ในสไตล์เป็นแบบไหนครับ
คิดว่าเป็นสไตล์แบบ smooth มากกว่าครับ อาจจะต้องแบบมีความโหดหรืออะไรนิดนึงเป็นบางช่วงครับ
แล้วเห็นในยุคสมัยนี้ในการ drift เนี่ยผมเคยได้ยินพี่เดย์เขาบอกว่าเดี๋ยวว่าณตอนนี้คือเขาไม่ค่อยที่ให้แต่งเบรกมือกันเยอะอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นสไตล์ของพี่เดย์เลยครับ คิดว่าการขับแบบนี้คือเป็นสไตล์แบบพวกแบบฝั่งอเมริกามากกว่าครับใช่
แล้วในการ battle ที่มันผ่านมาในการ battle หมิงว่าคู่แข่งคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเจอแล้วแบบงานแม่งหินสุดหรือว่ามันที่สุดประทับใจที่สุดไหม
ถ้าเป็นคนไทยก็ คิดว่าอาจารย์เนี่ยแหละครับพี่เดย์แล้วก็ เวลาเจอกับพี่ป๊อปพี่ปอนอะไรก็รู้สึกกดดันมากครับ
นะแล้วส่วนตัวเคย battle กับพี่สาวไหม
ถ้าในการแข่งขันอาจรู้สึกว่าอาจจะมีรอบหนึ่งอยู่ครับ
นะครับแล้ว
สมัยก่อนแล้วครับเพราะว่าพี่สาวก็สมัยก่อนเขาไม่ได้ขับบ่อยเพราะเขาไปเรียนที่ต่างประเทศครับ
ครับก็นะพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฉายแววมาตลอดนะฮะแล้วนอกจากในการแข่งขันในเมืองไทยเห็นว่าไปทำการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
นะครับสำหรับในการรายการ Formula Drift มันเริ่มโปรเจกต์นี้มันเริ่มขึ้นมาได้ไงครับ
สมัยก่อนก็ปี 2022อะครับมีนักแข่งญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อคุมะคุโบะที่เป็นเจ้าของสนามอิบิสึเขาก็มาแข่งที่ไทยอยู่แล้วอะครับแล้วเขาก็เหมือนเห็นเราก็ขับได้แบบโอเคพอสมควร เลยฤดูกาลปี 2023 เขาก็ชวนไปดูการแข่งขันที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ชวนลงแข่งในทีมของเขาตอนต้นปี 2023 ครับตอนนั้นก็ซื้อรถ ของเขาเป็น S15 ครับ
ก็คือซื้อที่นู่นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือคุณลุงคุมาคุโบะก็คือของทีมออเรนจ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นมีเป็น teammate กันด้วยเห็นกับคันตะมา
มีคันตะมีโคฮาชิริยุมาแล้วก็พี่สาวเพิ่งมาลงปีนี้ครับ
นะครับแล้วสไตล์การขับที่ประเทศญี่ปุ่นมันต่างจากบ้านเราไหม
โหต่างมากครับรถนี้ก็เซ็ตคนละแบบเลยเพราะว่าญี่ปุ่น track บ้านเขามันวิ่งเป็นแบบ track circuit จริงๆอะครับแล้วก็ยางที่วิ่งกันก็ไซส์ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นการเซ็ตรถอะไรก็คือไม่เหมือนกันเลยครับที่ไทยเราจะเซ็ตให้มันแบบเร็วที่สุดเกาะที่สุดที่นั่นคือแบบลมยางก็ไม่ได้ลดเต็มที่แล้วก็ใช้กำลังของเครื่องที่นี่ก็แบบเต็มที่ boost อาจจะอยู่ที่แบบ1.3 บาร์อะไรแบบนี้แต่ที่นู่นสตาร์ทก็แบบ2บาร์แล้วครับ ใช่
แล้วแรงม้าที่วิ่งกันต่อรอบนี่ไม่ทะลุกันเป็นเกือบพันม้าอะไรอย่างเงี้ยเลย
ถ้าที่ญี่ปุ่นก็ เบ่งเครื่องก็สุดเหมือนกันครับประมาณ900ถึงพันเพราะที่นู่นก็ยิงไนตรัสด้วย
อ๋อยิงในตัสด้วย
ครับ
บ้านเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยยิงตัสกันครับหรือไง
ไม่ยิงครับเพราะว่าบ้านเราใช้ยางที่มันแบบไซส์เล็กกว่าแล้วก็อาจจะไม่ได้มีความเกาะเท่า
แต่ส่วนใหญ่ track บ้านเราอาจจะไม่ได้ high speed เท่าบ้านเขาไหม
ไม่ครับพื้นที่วิ่งกันบ้านเราก็จะเป็นเหมือนที่จอดรถปกติลานปกติครับมันก็จะมีความลื่นกว่า track ที่ญี่ปุ่น
แล้วเห็นก็เห็นมีไปแข่ง Formula Drift ใช่ไหมครับก็เห็นมีสนามหนึ่งที่ว่าแบบว่าค่อนข้างโหดเหมือนกันนะสำหรับคนไทยนะก็คือฟูจิสปีดเวย์
ฟูจิใช่ครับเป็นสนามแรกของฤดูกาลด้วย
อ่า ใช่ไหมเล่าความรู้สึกกันหน่อยสำหรับฟูจิสปีดเวย์เป็นไงบ้างครับ
ฟูจิสปีดเวย์ก็ทุกครั้งที่เห็นในคลิปก่อนได้ไปขับจริงก็รู้สึกกังวลมากครับเพราะว่าโค้งมันเป็นโค้งแรกที่แบบขึ้นเขาแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วก็ speed ก็วิ่งเกียร์สี่กันแล้วก็แบบจุ่มยาวยาวก็รู้สึกกลัวมากครับช่วงแรก
ก็ระดับสนามฟูจิก็เห็นหมิงหมิงก็ฉายอยู่เหมือนกันเข้าลึกไหมเข้ารอบลึกอยู่นะ
ฟูจิผลงานที่ฟูจิก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนั้นเข้าแค่ top 16
แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคแล้วนะเพราะว่าอย่าลืมนะฟูจิสปีดเวย์เนี่ยเข้ากันนี่คือแบบความเร็วกับ200
ใช่ครับ
200กว่าแล้ว คู่แข่งเนี่ยเรียกว่าหัวหัวของประเทศญี่ปุ่นนั่นเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะดูหมิงหมิงมาผมว่าชอบรายการ drift เหมือนกัน ผมว่าดูหมิงหมิงมาระยะเวลาหลายๆปีแล้วผมอ่ะนึกถึงคนคนหนึ่งเหมือนกันก็คือเอส
PS ครับ
คล้ายๆกันเลยก็คือเริ่มมาจากอายุน้อยๆแล้วไต่เต้าไปถึงแบบโหรายการใหญ่ๆเลยนะแล้วคือสไตล์ขับก็คล้ายๆกับดุดัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลายแม่นนะครับแล้วก็มีโพเดียมตลอด นะครับคล้ายๆส่วนตัวเคยเจอกับ battle กับเอสไหม
เคยเจอรอบหนึ่งที่ดีวันกลางปีครับใช่ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับมาคุยกันถึงเรื่องรถกันบ้างตอนนี้มีรถ drift กี่คันครับ
โอ้โหรถดี
บอกได้ไหมพอจะบอกได้ไหม
เออ
เอาในบ้านเราก่อนในบ้านเราก่อน
บ้านเราตอนนี้มี
เฉพาะของมิงหมิง
สามคันครับ
สามคันนะก็คือเป็นรถที่ใช้แข่ง
ครับ ใช่ครับ 200 SX ที่ใช้แข่งจริง
แล้วก็บวกกับรถที่
Cefiro แล้วก็จะมี86อีกคันที่จะทำสำหรับปีหน้าครับ
นะครับก็คือ200ที่ภาพจำมาได้คือเป็น part แบบ Rocket Bunny เนาะแล้วก็เป็นกันดั้มนะอันนี้คือใช้แข่งเลยเห็นหลักๆเลยนะแล้วก็เซวิโลนี่คืออาจจะใช้ซ้อม
ครับ ใช้ซ้อมครับ
มันเป็นรถคันแรกของคุณไหมในการ drift หรือเปล่า
ใช่ครับเป็นรถคันแรกส่วนใหญ่
ใช่ไหม
drift เขาจะไม่ใช้รถจริงซ้อมมากครับเพราะว่า <laughs> เรียกได้ว่าของแต่ละอย่างมันที่ของที่ใส่รถมันมีอายุการใช้งานครับรถจริง
นะครับแล้วรถใช้ซ้อมก็ซ้อมเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่เวลาแข่งจริง
ไม่เปลืองยางด้วยหลัก
ใช่ไหมเพราะว่าแรงมาเขาอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ๆใช่ วิ่งได้แบบเป็นเกือบ10 run นะครับแต่ว่ารถที่แข่งจริง2 run ยางก็หมดแล้ว
แล้วส่วนของ86ล่ะที่บอกว่าจะสร้างใหม่ในบ้านเรา
ครับก็มีโปรเจกต์ใหม่สำหรับ D1 ปีหน้าก็จะทำ GR86
อ่ะเมื่อกี้แอบคุยกันหลังไมค์แล้วก่อนที่จะบันทึกรายการกันเนาะ
ครับ
อ่ะถามหน่อยเขาบอกว่ามันเฟี้ยวมาก มันเอามา drift เนี่ยคือแบบว่ามัน control ง่าย มันไวแล้วมันเร็ว
ครับ
ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นไหมครับ
ก็ความรู้สึกเป็นแบบนั้นครับ คิดว่า 86 ข้อดีคือมันเป็นชัสซีใหม่ แล้วก็รถก็ค่อนข้าง stable พอสมควรครับ ข้อเสียอาจจะมีเรื่องน้ำหนักนิดหน่อย แต่ว่าช่วงล่างอะไรมันใหม่กว่า ก็คิดว่าน่าจะพอสู้ได้สำหรับปีหน้าครับ
ส่วนเครื่องยนต์ก็หัวใจก็ยังเป็นพวก JZ อยู่ไหมครับ
เครื่องยนต์ตอนนี้ที่ใช้ก็เป็นเครื่อง 2J อยู่ครับ ก็ใช้ 3,000 ซีซีที่ไทย แต่ว่าปีหน้าที่ญี่ปุ่นก็อาจจะอัปเกรดเป็น 3,400 ครับ
เป็น3,400นะก็ที่ญี่ปุ่นก็มีอีกคันนึงนะ886เหมือนกันเป็นฝาแฝดกันเลยนะ
ครับ 86 เหมือนกัน ใช่ครับ
ก็คืออาจจะเป็น up step ให้เป็น 2J เป็นขยายความจุเป็น3,400
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าลายค่อนข้างกว้าง
ครับ
ใช่ไหมครับไอ้คือไอ้คัน 86อีกคันคือจอดที่ญี่ปุ่นเลยเหรอครับฝากคุณลุงไว้เลยหรือไม่
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะ ship มาไทยมา maintenance ทุกอย่างก่อน แล้วเดี๋ยวก็พอฤดูกาลที่นั่นเริ่มก็เดี๋ยว ship กลับไปที่ญี่ปุ่น
นะครับเพราะว่าก็เห็นทางพี่เฟิร์สใช่ไหมครับที่เป็นคนทำให้
ใช่ครับ แล้วก็มีที่เชียงใหม่เป็นอู่ที่ชื่อว่าอู่ช่างปิ่นครับใช่
ครับ ช่างปิ่นเชียงใหม่นะก็เห็นในโซเชียลแหละที่นะที่เห็นรถมิงมิงก็ไปจอดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะโอเคทีนี้มาพูดในการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับสำหรับ D1 กลางปี 2025
ครับ
เป็นสนามสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สนามที่ 5 กับ 6
ความพร้อมเป็นอย่างไรบ้างครับ
ความพร้อมก็เอาจริงๆก็รู้สึกพร้อมมากครับ เพราะว่า 2-3 วันก่อนนี้คือได้มีการเซ็ตรถอะไรใหม่หมดเลย ก็คิดว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ เพราะว่าสนามที่ผ่านมาก็ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คะแนนเก็บประจำปีตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 4 ก็สองสนามสุดท้ายก็อยากลุ้นโพเดียมเพื่อแชมป์ประจำปีครับ
นะก็จะรักษาแชมป์เนาะ
ครับ
นะเพราะว่าอย่างเหมือนมันล้างสนามไปนานไหมครับสำหรับที่เมืองทองที่ผ่านมา
ใช่ครับล้างสนามไปงานเพราะว่า
ใช่ไหม
D1 แข่งล่าสุดแบบเป็นครึ่งปีอะ <laughs> ก็ไม่ได้วิ่งสนามที่ไทยนานก็อาจจะปรับตัวเข้าหากับรถช้าไปหน่อยครับ
แล้วอย่างสนามบุรีรัมย์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมิงมิงใช้ body ตัวไหนวิ่งครับใช้คันไหน
ใช้ 200 คันเดิมครับ
แล้วได้มีการ up step แล้วไหมครับ
อืมเหมือนเดิมทุกอย่างครับแค่เปลี่ยน setting นิดหน่อย
ก็ลายบุรีรัมย์ก็ค่อนข้างที่จะทางตรงและยาวเหมือนกันนะ
สนุกมากครับ
สนุกมากนะ
เป็น track ที่แบบคิดว่าดีที่สุดในไทยสำหรับ drift แล้วครับ
ใช่เพราะว่าเขาเหมือนเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วเห็นพี่ปอนเขาวางลายแต่ลายนี่โหแม่งมันมากนะ
สนุกครับ
ส่วนตัวผมได้ดูทางไลฟ์สดนะที่แบบนั่นนะครับโอ้โหเห็นแบบทางตรงสะบัดกันแบบสุดๆนะแล้วก็สิ่งที่ประทับใจอาจารย์คุณอะเซฟโลสีแดงที่แบบขับอยู่ว่าแบบฝาโปงเปิด
ใช่แล้วก็ขับต่อได้ด้วย
แล้วผมเห็นแล้วผมที่มันพี่เดย์เขามีเห็นมี challenge กับคุณใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าเอาต้องเอาฝากระโปรงเปิดแล้วลองขับดู
ใช่ ปิด กระจกทุกอย่าง
อ๋อเออปิดกระจกทุกอย่างใช่ไหมเออความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะต้องมองลอดตรงนั้น
ใช่ คือมองอะไรไม่เห็นต้องแบบมองด้านข้างอย่างเดียวเลยครับ
สนามในดวงใจครับทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเลยว่าหมิงหมิงชอบสนามไหนที่สุด
สนามในดวงใจก็น่าจะเป็นสนามญี่ปุ่นที่ชื่อว่าซูโกเป็นสนามที่แข่งซูเปอร์ฟอร์มูล่ามาก่อนนะครับก็ปีนี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีที่นั่น
โอเคแล้วก็อัปเดตการแข่งขันกันหน่อยสำหรับญี่ปุ่น Formula Drift
ครับ
นะครับจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ครับ
ก็จะเกิดขึ้นปีหน้าช่วงเดือนที่4ครับ แล้วก็ปีนี้ด้วยที่แบบการ เล่นกีฬาอื่นก็เล่นกีฬาโปโลเลยไม่ได้แบบ แข่งทั้ง season แต่ปีหน้าก็ทั้ง season แน่นอนครับ
นะครับทั้งซีซั่นเขามีกี่ประมาณกี่สนามนะครับ
มี6สนามครับ
ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องหมิงหมิงด้วย นะฮะโอเคสุดท้ายให้หมิงหมิงฝากทางช่องทางการติดตามหน่อยแล้วก็ฝากเพื่อนๆชาว BoxZa Racing ฝากแรงใจเชียร์หน่อยฮะที่สำหรับ D1 ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับก็ฝากแฟนๆที่ BoxZa Racing นะครับที่ชอบ Motorsport หรือชอบ Drift ก็ฝากติดตามD1GP ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้วันที่ 26-28 นะครับ แล้วก็ฝากติดตามผมได้ใน IG แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ชื่อผมเลยหมิงหมิง _ โตมงคลครับ
ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับผมแล้วก็อีกการแข่งขันอีกรูปแบบนึงก็คือกีฬาโปโล
กีฬา
ก็ยังแข่งอยู่ไหมครับ
ยังแข่งอยู่ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปดูต่อเลย
จริงเหรอครับอ๋อนะฮะก็เรียกว่าติดทีมชาติยัง
ครับ อืม
หรือว่า
ยังครับ
ยังใช่ไหมครับ
เป็นตัวแบบคนต่อไปครับ
แต่ก็ใกล้แล้วอีกไม่นานแหละ นะครับก็เล่นมานานเนาะ
ครับ
เล่นมานานนะครับผมโอเคสำหรับช่องทางการติดตามของเราบ้างนะครับก็ทาง BoxZa Racing นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝากติดตามได้นะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับยังไงก็ไปฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ episode นี้ต้องขอบคุณมากนะครับหมิงหมิง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับวันนี้มาถึงบ้านเลยนะครับผม โอ้รู้สึกว่าตื่นเต้นนะเกรงๆนิดนึงนะอันนี้คือสิ่งแรกเลยปะเนี่ยที่มาที่บ้านโอ้ยต้องขอบคุณมากนะให้เกียรติ
ใช่
BoxZa Racing นะครับผม สำหรับ episode นี้นะครับเราต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้เตอร์และหมิงหมิงต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ